ยิ้มสวยๆพาดายิ้มสวยๆลูก ยิ้มค่ะ ยิ้มสวยๆลูก
ลอยกระทงด้วยหัวใจ สำนึกในพระแม่คงคา 大家好，我是พาดาธนพันธ์ มุนแก้ว我六岁了。สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนพันธ์ นามสกุลมุนแก้ว ชื่อเล่นชื่อน้องพาดา อายุ6ขวบ เรียนอยู่ชั้นอนุบาล3โรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข18ค่ะ น้องพาดานะคะ
ยิ้มยิ้มลูกยิ้มยิ้มสวยๆค่ะยิ้มให้กรรมการเลยลูกยิ้มบ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบายด้วยค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหมายเลข18นะครับ
พาดากลับเลยลูกกลับเลย
เรียบร้อยแล้วลูก นะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องพาดาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
และหมาย